สุดท้ายก็มาจบที่ตรงนี้ช็อกโกแลตออกมา ลองดูนะครับ Good morning อรุณสวัสดิ์ คอกาแฟทุกท่านนะ วันนี้ก็ มีเทคนิค การสกัดกาแฟคั่วเข้มยังไง ไม่ให้ขม ไม่ให้เหม็นไหม้นะครับ วันนี้ก็มี เมล็ดกาแฟคั่วเข้มจากโรงคั่วนานาครับ ตัวนี้เป็นบราซิล blend สามอย่างนะสุมาตราบราซิลแล้วก็ดอยช้างของไทยก็จะมี เป็นโทนช็อกโกแลตนะฮะตัวนี้ เน้นๆสำหรับ นมนี้เหมาะมากนะครับ สกัดยังไงให้สู้นมด้วยนะครับ ไม่ยาก เราก็จะใช้กาแฟตัวนี้นะครับ18 กรัม วันนี้จะสกัดด้วย moka pot เบียร์และติหม้อลุง3 cup ก็จะชั่งกาแฟ18 กรัม บดด้วยความละเอียดนะ บดความละเอียดเนี่ย สำหรับ มิชิป M40 จะปรับไปที่15 คลิกนะ ถ้าละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันจะบดยากแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นฝุ่นแล้วก็ติดอยู่ในเฟืองเยอะ ก็เลยทดลองมา ปรากฏว่า15 คลิกนี้พอดีนะสำหรับผมนะ ก็จะบดกาแฟออกมาละเอียด แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ กรองใส่กระดาษกรองฝุ่นด้วย พอเราบดเสร็จแล้ว เราก็ เกลี่ยก่อน ปัญหาสำคัญของกาแฟที่มันกระเด็นเนี่ยก็คือ เกิดจากการที่เรา ไม่ได้เกลี่ย ให้ผงกาแฟมันร่วนซุยนะครับแล้วก็ไม่ได้กด เมื่อก่อนเคยคิดนะว่า ถ้ากดกาแฟแน่นแล้วมันจะกระเด็น อันนี้ไม่จริงนะครับเพราะว่าผมลองมาหลายครั้งแล้ว ปัจจัยมันหลายอย่างนะความร้อนมากเกินไป นะฮะอันนี้ก็มีผลที่ทำให้กาแฟกระเด็นได้ แล้วก็ไม่ได้เกลี่ยผงกาแฟไม่ร่วนซุยก่อนที่เราจะกดนะแล้วเกิดว่ากดแน่นเกินไปอย่างนี้มันก็กระเด็นได้ เมื่อเราเกลี่ยผงเสร็จนะฮะเราก็กดน้ำหนัก ให้พอดีพอดีคือพอกาแฟยุบตัวลงไปแล้วก็ไม่ต้องฝืนต่อนะ พอแค่นั้นพอ กดให้มันแน่นแน่นแน่นกว่าเดิม ทีนี้เราก็เติมน้ำถ้าอยากจะ ให้พอดีก็เติมน้ำสัก 70-80 ml นะ ถ้าเผื่อเราเผลอลืมทิ้งกาไว้ กาแฟมันก็จะออกมาพอดี แต่รู้สึกว่าจะเหม็นไหม้นะ ทีนี้เมื่อเวลาสกัดนี้เราจะต้องระวังให้ดี เราจะ ใช้ น้ำนะ เอาน้ำเอาพุตออกมาเนี่ยสักประมาณสัก 40 ml หรือ 50 ml ผมว่าแต่ 40 ml นี่พอดีนะสำหรับกาแฟแก้ว 16 ออนซ์แก้วหนึ่ง โอเค เมื่อ กาแฟมันไหลเริ่มไหลออกมาแล้วก็ยกกาออกมาใช่ไหมยกกามาแล้วก็ปล่อยให้น้ำกาแฟมันไหลมาจน ครบ 40 ml เราจะรู้ได้ไงว่ามัน 40 ml มันก็จะประมาณครึ่งหนึ่งของ
ต้องการมีต้องการเสียมาแล้วครับ
มันก็จะประมาณครึ่งหนึ่งระหว่างจากก้นถ้วยจนถึง สามเหลี่ยมตรงปากรินปากเทนะประมาณครึ่งหนึ่งนะ พอได้แล้วเราก็ เทกาแฟออก ก็จะได้ประมาณ 40 กรัม โอเคตัวนี้มันจะพอดี กับน้ำนม นมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหวานชอบ ไม่หวานเท่าไหร่ แล้วก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะฮะ ที่จะทำให้กาแฟเรามัน มีความเข้มข้นสู้นมได้นะฮะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะสำหรับกาแฟตัวนี้ ก็ซื้อมาหลายครั้งแล้ว ชอบนะ ชอบที่ คือ บราซิลเนี่ย ถึงจะไป blend กับอะไรนะก็อร่อย แต่ที่อร่อยที่สุดก็คือของ โลโก้นี้คือลองมาหลายตัวแล้วบราซิล blend